ไปครับ
สั่งปางขอนดิบเย็นไหมครับ
ดิบเย็นนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเลยครับ
ครับ สมดุยไม่ใช่
<laughs> เทคที่3นะครับตอนนี้อยู่ร้านเลยครับ
เราอยู่ที่ร้านสมดุลครับ
โอเคครับอยู่ที่พิกัด
อ่า อยู่ที่อัมพวา
จังหวัด
สมุทรสงครามครับ
ที่เราสั่งปางขอน
อ่าดิบเย็นไป
เชียงรายดิบเย็นไปนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอไปชิมกันเนาะดิบเย็นนะ
ใช่สั่งดิบเย็นไปแล้วครับ
รอกินครับ
อืม
ช่วยตัวนี้ครับเราได้ครับกับดิบเย็นนะครับปางขอน
ปางขอนปางขอน
จากเชียงรายนะครับโอเค นัดลุยมาครับนัด
ทีเดียวหมดเลยไหม
มึงแดกไปกาแฟเซเว่นเลยจ้ะ มา ขอดู reaction เขาหน่อย มองอะไรอะ เป็นไงมั่ง ขอโทษนะครับมึงกินกาแฟครับไม่ใช่ยาดอง
อ๋อ หวานของผลไม้มันกินแล้วมันสดชื่นมากเลยครับ
ผลไม้ออกเบอร์รี่เบอร์รี่นี่
อ่า เอ้ยนี่เป็นใครเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของร้านละหนึ่ง
<laughs> เออ
โอเคไหมครับสรุปแก้วนี้ ดิบเย็น ปางขอน จากเชียงรายมาครับ
ยังไม่รู้รสชาติเดี๋ยวขออีกที
มันต้องซ้ำนะ
ดีครับดี
เอามาขามเปียกไหมมึง
ได้เหรอ่ะ
ดูมาตรงมึงได้เลยอ่ะมึงเล้าขาวแล้วอ่ะ
โอ้ย สุดยอดครับเฉียบ
โอเคครับ ก็ต้องขอจากกันไปครับฝากร้านหน่อยครับ
ฝากด้วยนะครับที่นี่ร้านสุธาคาเฟ่นะครับ
โอเคก่อนจากกันไปนะครับฝากร้านหน่อย
ฝากที่นี่ด้วยนะครับร้านสมบูรณ์
นี่
ฝากร้านกาแฟที่นี่ด้วยนะครับร้าน Somdul Cafe นะครับอยู่ที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
อยู่ที่ โอเค
ขับรถตรงมาเลยจากตลาดน้ำอัมพวานะครับอยู่ซ้ายมือ
จัด
แล้วก็ฝากเพจอะไรนะปลั๊กไม่ชอบอยู่บ้าน
กับ
กับพีปักวอล์กไม่รู้ทำไมไม่ตั้งชื่อให้ตรงกับเพจนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเขาด้วยนะครับ
ไปครับ
วันนี้ก็พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ